ที่แรกนะครับ ผมก็นึกว่าเห็ดอะเกิดจากเชื้อรานะครับ แต่เห็ดหอมนะไม่ใช่เกิดจากเชื้อรานะครับ เพื่อนผมเพิ่งส่งมานะครับ ว่าเห็ดหอมไม่ได้เกิดจากเชื้อราแต่เกิดจากนะครับ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้ตัวรักเธอเท่าไรพอครับ เดี๋ยวไปไกลครับ ศรีธัญญานู่นน่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาเห็ดหอมแช่น้ำก่อนให้นิ่มนะ แล้วมาหั่นตามแบบที่เราต้องการ หั่นเอาขาเห็ดออกครับ เอาไปทำขาเห็ดปรุงรสก็ได้ครับ นี่นะขาเห็ด นิ่มทุกอันแล้วครับ บีบน้ำออกก่อนครับ แล้วเอามาหั่น บ้านผมมีไก่ครับ ไก่กำลังขัน เดี๋ยวมาตุ๋นเห็ดหอมซะเลย นี่นะครับ เห็ดหอมจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะ แต่ต้องเอาขาเห็ดออกก่อน ส่วนน้ำเนี่ยครับ เราเอาไปเก็บ ไว้ไปทำอย่างอื่นครับ เก็บไว้ในตู้เย็นทำพะโล้ทำจับฉ่ายได้ทั้งนั้น เครื่องปรุงที่ใช้นะครับ น้ำมันพืช น้ำมันงา กระเทียม น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายที่บ้านเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแต่เลยครับ น้ำตาลปี๊บก็ได้ แล้วก็ผงปรุงรส พริกไทย พริกไทยป่นครับ เหล้าจีน ซีอิ๊วดำอีกตัวหนึ่งครับ เกือบลืมไป เปิดเตาแล้วนะครับ น้ำมันพืชลงก่อนเลย ใช้น้ำมันปาล์มหรืออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะ แต่ที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำมันงา ใส่ไปเลย หอมแน่นอน เกลี่ยน้ำมันหน่อยครับ นั่นแหละ ไฟที่ใช้จะใช้ไฟกลางๆนะครับ พอน้ำมันร้อนหน่อยๆครับ ก็ใส่กระเทียมครับ ผมใช้กระเทียมไทยนะครับ แถวบ้านปลูกกระเทียมไทยเยอะ ต่อไปก็ใส่พระเอกของเราครับ เห็ดหอม ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยพอเจอกับกระทะที่ร้อนจะให้กลิ่นที่หอมขึ้น พอได้ที่แล้วเติมน้ำเปล่าครับ ใส่ไปเลย เติมน้ำให้ท่วมเห็ดหอมเลยนะครับ ขออีกหน่อย ต่อไปซอสปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาวไปเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสเข้าไปอีกหน่อยครับ กะเอานะครับ ต่อไปเติมพริกไทย ปลายช้อนครับ เหล้าจีนครับ ยกรสชาติให้เป็นภัตตาคารครับ อีกอย่างก็คือซีอิ๊วดำ ส่วนซีอิ๊วดำให้เลือกว่าจะเอาเห็ดหอมไปทำอะไรนะครับ ถ้าไปทำอาหารประเภทน้ำใสก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ผมใส่เพื่อจะไปทำพะโล้ต่อ ซีอิ๊วดำจะให้กลิ่นหอมไปอีกแบบหนึ่งครับ ใส่ไปเลยนิดหน่อย จากนี้ก็คนไปครับ แล้วก็หาฝาหม้อมาปิดนะครับ ปิดทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที พอครบ 15 นาทีมาเปิดดูครับ ต่ออีกหน่อยครับ หอมมากเลยเนี่ย20 นาทีแล้วครับ เปิดดู ใช้การสังเกตดูนะครับ บางคนใช้ไฟแรงก็จะไวหน่อย ส่วนตัวผมใช้ไฟกลางๆ อยากบอกว่าหอมมากๆครับ กลิ่นหอมมากเลย พอถึงตอนนี้ต้องชิมรสชาติครับ ขาดเหลืออะไรเราเติมได้ครับ อุ้ย ร้อน อร่อยครับ รสชาติมาหมดเลยครับ แต่ขอเติมพริกไทยอีกนิดนึง ผมจะเหลือน้ำตุ๋นเห็ดหอมไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะต้องการน้ำตุ๋นเห็ดหอมไปใส่ในพะโล้ครับ น้ำตุ๋นเห็ดหอมตรงนี้ สามารถเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นได้เลยครับ เป็นน้ำทีเด็ดเลยครับ ส่วนตัวเห็ดหอม ถ้าอยากให้แห้งกว่านี้ก็ต้องแยกไปผัดอีกต่างหากครับ แยกกันเลยครับ กดสั่นกระดิ่งเลยนะครับ เพราะนานๆลงคลิปที